ไหนมาร้องไง เอาใส่นี่เหรอลูก ขายของ อ้าว มีถุงเท้าด้วย
มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวลับตาเราไป
อ่ะเต้นเร็ว dance เร็ว dance dance นี่อะไร
มาวิ่งเร็วรีดูสิหายไป
อ้าว โยนทำไมอ่ะ
เร็วไวเร็วทันใจครบกลับกลับกลับมาช่าง
เพิ่งกลับจากโรงเรียน กินอาหาร เปลี่ยนแพมเพิร์ส นั่งฟังเพลง เราต้องพามาเล่น หากิจกรรมทำ วันนี้หนาว ข้างนอกประมาณ 5 องศา แต่ว่าลมมันแรง ลมมันแรงก็เลยรู้สึกเย็น ฝรั่งเขาชอบออกไปเดินเล่น เราไม่เดินหรอก เราอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยชอบอากาศเย็นๆ เย็นเกิน
มาวิ่งเร็วรีดูสิหายไป
ฝรั่งก็ต้องออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไปเดินเล่น เรานี่ชอบจะอยู่ในบ้าน ก็เปิดเพลงเล่นกับลูกไป หาของเล่นไป
มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจ
ภาวิน ทำไมถึงมีเสื้อรู้ไหมคะ ภาวินชอบเล่นไอ้ตรงกระดุมเสื้อ เขาเพลินของเขา จบแล้ว เอาช้างช้างช้างดีกว่า มา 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 แหม
ตามและกดกระดิ่งให้นุ่นและน้องภูมิด้วยนะคะ
ร้องดิ ชอบจริงๆ เปิดเบาๆหน่อย เสียงเข้า ไปโรงเรียนครบ 4 วันแล้ว เอ้ย ยังไม่ครบ เพิ่งไป 3 วัน เริ่มจะไอคอกๆแคกๆอีกแล้วเนี่ย จะติดไข้มาอีกไหมเนี่ยฮะ ทำไมต้องเอามือไว้ข้างหลังด้วยอะลูก เดินเป็นเป็ดเลยที่โรงเรียนสอนมา ไหนเล่นโชว์เล่นโชว์ นั่นไงโต๊ะกับเก้าอี้ ซื้อมาจากอีเกีย ซื้อมาก็ไม่ชอบนั่ง ยังเขียนยังวาดรูปอะไรยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยถนัด ต้องโตอีกนิดนึง ตอนนี้ชอบเดินไปเดินมา อ่ะทำไงทำไงทำไงอ่ะใส่ใส่ใส่อ่ะใส่โอเคเก่ง อ่ะใส่เก่ง อ้าวอ้าวแล้วมาอย่างนั้นน่ะอ้าวอ้าว อันนี้นะคะคือ ตะกร้าลำไย ซื้อลำไยมา ใส่ในตะกร้าอย่างดีเหลือตะกร้าเอามาให้ลูกเล่น เอาเล่นขายของอ่ะ เอาใส่เข้าไป โอ้โหอ่ะเข้าไป สารพัด โอ้โหไหนไหนเช็คเช็ค โอ้โห แล้วหนูจะเปลี่ยนทำไมลูกตะกร้ามันเล็กอ่ะมันใส่ เอาเพลงลูกหมาดีกว่ามาหาเพลงลูกหมาให้ อุปกรณ์ส่วนตัวของภาวิน นำเข้ามาจากประเทศไทยเลยนะคะ ลำโพงส่วนตัว มันต้องมีเสียงเพลงตลอดเวลาเด็กคนนี้ เอาว่าเพลงติ๊งติ๊งเนี่ย ไม่ค่อยฟังนะสนใจแต่นั้นอยู่ปกติได้ยินเพลง เพลงไหนชอบชอบนี่ก็ หน้าตา ออกเลย ไหนใส่ให้ดูหน่อย ใส่ให้ดูหน่อย โอเก่งโอเก่งไม่เลี้ยงไม่เป็นไร ฝึกความแม่นยำ เต้นเต้น อะไรอ่ะ มันท่าอะไรโอ้โหรักรัก พาวินไหนแนซ่าแนซ่าอยู่ไหน ชี้อย่าชี้มั่วดิ เอาชี้ทุกอย่างเลยมาม่ายังไม่บอกเลยว่าอะไร ไหนแนซ่า แนซ่าอยู่ไหน สมาธิไม่มีสมาธิไม่มี อันนั้นมันเออรอนลูก วันนี้เขาไปโรงเรียน เป็นวันแรกเลยที่ เปิดประตูเข้า ห้องเรียนให้ลูกเข้าไป ลูกรีบเดินเข้าไปเลย เดินแบบว่าขาสับเลย แล้วก็หันมาหา แม่ แล้วก็โบกมือ bye bye แม่ โดยที่แม่ยังไม่ ได้บอกเลยว่าแม่จะไป ลูกรีบ bye bye เลยอะ งงเลย ทั้งครูทั้งแม่ก็งงเลย ปกติจะแบบว่าน่าจะเศร้าๆตลอด วันนี้รีบโบกมือ bye bye แม่เฉยเลย แถมเดินเข้าไปในห้องเองอีกต่างหาก ไม่ต้องมีคนมารับ ก็บอกเออดีจังเลย แต่พอเดินไปไม่ถึง10 วินาทีแอบดูผ่าน <laughs> กระจก <laughs> ร้องไห้ซะแล้ว แต่ครูเขาก็ปลอบแป๊บเดียวก็หาย ก็ดีร้องไห้ ร้องไห้แป๊บเดียว ร้องพอเป็นพิธี แต่ร้องแบบไม่ได้มีน้ำตานะ แต่แบบเบะๆอะไร ภาวิน ไหน โอ้โห เออ อันนั้นแหละ อันแรก สีดำ ต่อด้วยสีดำ สีอะไรก็ได้ลูกใส่ไปเถอะ อันนั้นสีอะไร อันนั้นสีแดง เดี๋ยวนี้มือแม่นแล้ว อันนี้เล่นตั้งแต่ขวบหนึ่งละ ตอนขวบหนึ่งเขาก็เล็งผิดๆถูกๆอยู่ อึ๊บ ทิม ไปแล้วปล่อยให้ภาวินเล่นไป เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกแล้วก็จะ ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูใหม่ ภาวินบ๊ายบายอ่ะเฮโด เฮโดก่อนเลย ไม่สนใจตอนนี้สมาธิไม่อยู่ ไม่อยู่กับแม่ไม่อยู่กับเพลงเลยอยู่แต่กับของเล่น ไปดีกว่า บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ